ลามสสกรุณพลยุฟ้องต้อมยุทธเลิศข้อหาฉ้อโกงปมระดมทุนสร้างหนังก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าสำหรับคุณกรุณพลกับคุณต้อมยุทธเลิศก็มีคดีฟ้องร้องกันเรื่องของการหมิ่นประมาทนะครับซึ่งแน่นอนครับล่าสุดนี้ ทางคุณกรุณพลเองนะครับก็ได้ยอมรับนะครับว่าตัวเองนะครับหมิ่นประมาทคุณต้อมยุทธเลิศและศาลก็มีการตัดสินนะครับซึ่งแน่นอนครับตัดสินก็คือโทษจำคุกให้รอลงอาญาส่วนนะครับก็มีการเสียค่าปรับกันไปแต่แทนที่มันจะจบตรงนั้นตอนนี้มันกลับไม่จบเพราะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาตอนนี้เหมือนกับว่ามีประชาชนหรือมีคนนะครับที่ ไป ปรึกษานะครับสสกรุณพลเนี่ยเรื่องของการที่มีการโอนเงินให้นะครับในการสร้างหนัง ในการสร้างหนังแล้วไม่ได้มีการสร้างเกิดขึ้นนะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะมีการที่บอกว่า ขอเงินคืนก็ไม่ได้คืนด้วยถูกการปิดป้องหรือเปล่าหรือมันจะเป็นยังไงก็ต้องรอดูนะครับว่ามันจะเป็นไงและเหตุการณ์นี้เป็นไงลองมาฟังดูครับรามสสกรุณพลยุฟ้องต้อมยุทธเลิศข้อหาฉ้อโกงปมระดมทุนสร้างหนังจบไม่ลงสสกรุณพลเรียกร้องคนที่โอนเงินให้ต้อมยุทธเลิศ ให้ต้อมยุทธเลิศนะครับนำไปสร้างหนังต่อต้านเผด็จการในโครงการนายทุนร้อยบาทสร้างหนังร้อยล้าน ฟ้องร้องดำเนินคดีข้อหาฉ้อโกงเพราะตั้งแต่ปี สองห้าหกสาม จนถึงวันนี้ยังไม่มีการสร้างหนังจริงๆ สองธันวาคม สองห้าหก นายกรุณพล เทียนสุวรรณ สสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลโพสต์ข้อความใน X หรือว่า Twitter เก่าเนี่ยว่าประชาชนสอบถามมาว่าเคยโอนเงินให้กับบุคคลหนึ่งที่ประกาศจะนำเงินนี้ไปสร้างภาพยนตร์จนตอนนี้ยังไม่เริ่มทำเมื่อทวงถามก็ถูกบล็อกสามารถดำเนินการทางกฎหมายอะไรได้บ้าง หากมีหลักฐานการโอนเงินสามารถดำเนินคดีช่อข้อหาฉ้อโกงได้เลยหรือหากรวมกันได้เกินสิบคนก็สามารถแจ้งนะครับข้อหาฉ้อโกงประชาชนได้อีกเช่นกันขอแนบข้อกฎหมายไว้เพื่อให้ศึกษาในลิงก์ครับอันนี้ก็คือคุณกรุณพลโพสต์เอาไว้นะครับ พร้อมกับข้อกฎหมายนะครับทั้งนี้โพสต์ของนายกรุณพลเนี่ยสืบเนื่องมาจากกรณีเมื่อปี สองห้าหกสอง หกสาม เนี่ยต้อมยุทธเลิศสิบประภาคผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังมีแนวคิดต่อต้านรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ระดมทุนว่าจะสร้างภาพยนตร์เรื่อง หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ แนวไซไฟ thriller มีเนื้อหากลุ่มคนหนุ่มสาวต้องลุกขึ้นสู้กับอำนาจเผด็จการโดยจะทำโครงการนายทุนหนึ่งร้อยบาทสร้างหนังหนึ่งร้อยล้านและใช้แฮชแท็กภาพยนตร์ของประชาชนและเราคือนายทุน พร้อมทั้งเปิดเผยนักแสดงที่ตอบรับการแสดงเรื่องนี้นะครับอาทิไมค์ภัสรวดีธนกิจวิบูลผลสมาชิกกลุ่มมหานครเพื่อประชาธิปไตย แอมมี่ชัยยะอมรแก้ววิบูลพันธ์ศิลปินนักร้องทรายอินทิราเจริญบุเจริญปุระศิลปินและนักเขียนเพชรการุณพลเทียนสุวรรณนักแสดงและมาริยาภูลเลิศลาภ Miss Universe Thailand สองห้าหกศูนย์ เป็นต้น อย่างไรก็ตามช่วงหลังเพชรการุณพลและต้อมยุทธเลิศเกิดแตกคอกันมีวิวาทะกันต่อเนื่องนะครับมีวิวาทะกันเนี่ยต่อเนื่องจนนำไปสู่การฟ้องคดีต่อศาลและล่าสุดเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมาศาลอาญาพิพากษาจำคุกหกเดือนรอลงอาญาสองปีปรับ สองหมื่น บาทเพชรกรุณพลคดีหมิ่นประมาทต้อมยุทธเลิศ นายยุทธเลิศได้โพสต์ข้อความถึงคดีนี้ว่าศาลพิพากษาวันนี้ครับถือเป็นข่าวดีของผมแน่นอนนี่คือข่าวร้ายของพวกปากดีทั้งหลายประเทศนี้ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยการด่านะครับไอ้จุดจุดจุดส่วนค่าเสียหายที่ได้ติดปลายนวมมาผมจะพา เอฟ ซี ไปเลี้ยงที่ร้านเยี่ยมใต้ของคุณเต้เขาครับ ขณะที่นายกรุณพลโพสต์ตอบโต้ว่าโถพ่อคุณได้ ห้าหมื่น บาทเนี่ยนะคงกินได้ไม่กี่จานพร้อมกล่าวต่อว่าวันนี้ตนเข้าฟังคำพิพากษาและรับสารภาพเนื่องจากผมว่าเขาจริงๆแต่ที่รับสารภาพเพราะคดีของนางสาวรัชนกศรีนอกสสกทมพรรคก้าวไกลจบแล้วตนเองได้รับโทษจับปรับและลงอาญาสองปีซึ่งตนไม่เคยต้องโทษมาก่อนและในกรณีนี้เป็นคดีระอุโทษ โดยการรอลงอาญานั้นก็ไม่มีผลต่อตำแหน่งสสผมจึงคุยกับทนายว่ารับสารภาพไปเถอะ เราเองก็ไม่ใช่คนที่ด่าใครบ่อยๆตลอดทั้งชีวิตโดนนายยุทธเลิศฟ้องหมิ่นประมาทคนแรกและน่าจะเป็นคนเดียวจึงคิดว่ามีโทษหมิ่นประมาทก็ไม่เป็นไร เราไม่อยากจะไปอะไรต่อนะครับไม่อยากไปขึ้นศาลไปเจอกับเขาอีกแล้วเพราะเราเห็นว่าคนแบบเขาไม่มีค่าให้เราไปแลกด้วย เรารับสารภาพเพราะไม่มีเวลาแลกกับคนแบบนี้เอาเวลาไปทำงานดีฝ่าเสียเวลาเรื่องเกิดขึ้นแต่ตอนที่เป็นคนธรรมดาไม่ได้เป็นสสแต่ในเมื่อเราเป็นสสเราทำเราก็รับเพราะเราเป็นตัวแทนของประชาชนแล้วนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ระหว่างคุณต้อมยุทธเลิศเนี่ยฟ้องคุณเพชรการุณนะครับตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นสสในข้อหาหมิ่นประมาทก็มีการพูดกันไปพูดกันมาก็โต้กันไปโต้กันมาเนี่ยแหละครับก็ถึงไปสู่การหมิ่นประมาทแต่ผลสุดท้ายแทนที่จะสู้คดีกันไปเนี่ยคุณเพชรการุณเนี่ยก็ยอมรับสารภาพนะครับยอมรับสารภาพในชั้นศาลก็อย่างที่บอกว่าคดีมันเป็นคดีลหุโทษแน่นอนครับไม่เคยได้โดนลงโทษอะไรศาลก็รอลงอาญาแล้วก็เสียค่าปรับไปซึ่งแน่นอนครับก็น่าจะจบแต่ที่สำคัญคือตอนนี้ที่มันไม่จบเพราะว่ามันก็มีเรื่องที่ต่อจากนั้นมาตามที่เราทราบว่าเอ๊ะอันเนี้ยเราก็ยังไม่แน่ใจนะครับแต่ตามข่าวที่ออกมาก่อนว่า วันนี้คุณต้อมเองเคยที่จะทำหนังนะครับเคยที่จะทำหนังแล้วก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามีการเปิดรับบริจาคแล้วรับเงินจริงหรือเปล่าหรือรับอะไรไปเท่าไหร่อันเนี้ยเราก็ไม่รู้เพราะมันไม่มีข่าวออกมาถูกต้องไหมฮะแต่คุณกรุณพลเนี่ยนะครับสสกรุณพลเนี่ยบอกว่ามีประชาชนสอบถามมาว่าเคยโอนเงินให้กับบุคคลหนึ่งที่ประกาศจะนำเงินนี้ไปสร้างภาพยนตร์ จนตอนนี้ ยังไม่ได้เริ่มทำเมื่อทวงถามก็ถูกบล็อกสามารถดำเนินการทางกฎหมายอะไรได้บ้างหากมีหลักฐานการโอนเงินสามารถดำเนินคดีข้อหาฉ้อโกงได้เลยหรือหากรวมกันได้สิบคนก็สามารถแจ้งข้อหาฉ้อโกงประชาชนได้เช่นกันขอแนบข้อกฎหมายเพื่อให้ไปศึกษาในลิงก์นะครับก็คือมีการเขาเรียกว่า โพสต์เอาไว้นะครับแล้วก็บอกให้กับคนที่ถามตัวเองเนี่ยที่เป็นประชาชนมาถามว่าเขาอะเคยโอนเงินให้กับเขาไม่ได้บอกนะว่าโอนเงินให้ใครแต่เขาบอกว่า เคยโอนเงินให้กับบุคคลหนึ่งที่ประกาศว่าจะนำเงินไปสร้างภาพยนตร์ซึ่งถ้าจะบอกว่าตามข่าวที่ออกมาในปีหกสามนะครับที่ออกมาก็จะมีคนเดียวคือคุณต้อมยุทธเลิศที่บอกว่าจะสร้างหนังนะครับแล้วก็มีออกมาแล้วก็มีการเปิดรับสมัครซึ่งแน่เปิดรับบริจาคซึ่งแน่นอนว่าเปิดรับเนี่ยไม่รู้ว่ามีใครโอนเข้าไปให้อะไรหรือเปล่าจำนวนเท่าไหร่หรือโอนไปอะไรยังไงก็แล้วแต่แต่ณวันนี้ก็อย่างที่บอกว่าหลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าถ้ามีการโอนเงินเข้าไปจริงๆนะครับ ย้ำนะครับว่าถ้ามีการโอนเงินเข้าไปจริงๆแล้วคนที่โอนเงินก็สงสัยเอ๊ะทำไมหนังยังไม่สร้างยังไม่มีอะไรหรือตอนนี้คุณต้อมเนี่ยอาจจะกำลังสร้างอยู่หรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเราก็ไม่แน่ใจกันแต่เขาบอกว่า เมื่อมีการทวงถามเนี่ยคือคนที่ถามเนี่ยนะครับ นี่คือคือครูสสกรุณพลเป็นคนบอกนะครับว่าประชาชนคนนี้บอกว่า เมื่อทวงถามไปก็มีการบล็อกนะครับมีการบล็อกนะครับก็คือบล็อกไม่ให้ติดต่อได้ครับ ก็เลยเขาก็คิดว่าเขาจะดำเนินคดีทางกฎหมายซึ่งแน่นอนครับว่าถ้ามันเป็นจริงผมว่างานนี้คงจะ ไม่ได้จบง่ายๆ ไม่ได้จบง่ายๆแล้วครับแบบนี้คงจะต้องมีอะไรต่อแน่ๆเลยระหว่างสองคนนี้และที่แน่ๆนะครับว่าถ้าวันนี้นะครับมีการที่เขาเรียกว่าอะไรมีการโอนเงินให้จริงอะไรให้จริงเนี่ย มันจะเข้ากับข้อกฎหมายอื่นๆหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับและถ้ามีประชาชน ไปแจ้งความคุณต้อมยุทธเลิศหรือถ้ามีเกินสิบคนโอ้โหโดนข้อหาฉ้อโกงประชาชนอันนี้หนักเลยนะครับ อันนี้หนักเลยครับก็คงต้องติดตามนะครับว่าเรื่องนี้แต่เรื่องของสองคนนี้ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับที่คุณต้อมนะฟ้องคุณ กรุณพลนะครับสสกรุณพลเนี่ยคุณต้อมฟ้องสสกรุณพลว่าหมิ่นประมาทศาลก็ได้ตัดสินไปเรียบร้อยแล้วเพราะคุณกรุณพลก็รับนะครับรับเขาเรียกรับสารภาพนะครับให้คดีจบๆไปก็ เรื่องของการ จำคุกก็โทษก็รอลงอาญาเสียค่าปรับ สองหมื่น บาทแล้วก็เสียให้กับคุณต้อมอีก ห้าหมื่น บาทก็จบกันไปก็จริงๆแล้วก็น่าจะดีนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ก็อย่างที่บอกว่ามันมีเรื่องนี้เข้ามาเนี่ยมันจะบานปลายออกไปอีกหรือเปล่าก็คงต้องรอดูแต่ที่แน่ๆว่าจะมีใครฟ้องหรือเปล่าและคุณต้อมยุทธเลิศมีการเปิดรับบริจาคจริงหรือเปล่ามีคนโอนเงินเข้ามาจริงเปล่าอันนี้ก็คงต้องติดตามกันถ้ามีอะไรคืบหน้ามีอะไรเคลื่อนไหวเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟัง